ที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะ
ซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มี plan อะไรเลยค่ะตอนนี้ แค่ซื้อได้ก็รู้สึกแบบ mission accomplished แล้วหนูรู้แล้ว
เออ คือยังไง
เขาถือไปไหน
อ่า
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา จริงๆที่บ้านแม่บ้านจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้ อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไปซักแห้งหน่อย
สักที่ร้านสักแห้งอ่า
หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบเอ๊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 บแล้วไปเลย
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
super chill ค่ะ
เรียกว่าโชว์หวานสยบข่าวรักร้าววิวาห์ล่มอย่างต่อเนื่อง เพราะล่าสุดณเดชน์ คูกิมิยะ หอบช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวญาญ่า อุรัสยา ในงานแถลงข่าวภาพยนตร์ เธอฟอร์แคส สินเชื่อรักแลกเงิน ให้แฟนคลับพลอยชื่นใจกันทั่วหน้า แถมงานนี้สาวญาญ่ายังบอกข่าวดี ที่เธอกับณเดชน์ซื้อที่ดินร่วมกันในย่านเอกมัยสำเร็จแล้ว ไม่รู้ว่ากำลังเตรียมสร้างเรือนหออยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ณเดชน์ซ้อมเป็นพ่อบ้านเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ กับการขนตะกร้าเสื้อผ้าขึ้นรถไฟฟ้าไปซัก ตอกย้ำภาพพระเอกติดดิน ที่ใครเห็นก็พลอยยิ้มตามไปด้วย
ซื้
ในราคาสามเส้น
อตั้งแต่ ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบทุกอย่าง final ต้นปีนี้ว่าซื้อเรียบร้อย
ตรงไหนเอ่ยเห็นว่าต้องรอเหรอ
ยังไงตัดสินใจ
ทองหล่อเลยเหรอเป็นเศรษฐีทองหล่อเหรอ
โอ้ no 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 ทองหล่อซื้อไม่ไหวค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่อยู่ตอนนี้ค่ะ
เอกมัย
เราชินกับกลางเมืองเหรอครับพี่ย่าค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
พี่ย่าเราชินกับกลางเมืองเหรอคะ
ก็
ใช้ชีวิตในเมืองมันมากกว่า
สำหรับย่าคือที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะ
อ่า
ก็คือยิมณเดชน์ก็อยู่แถวๆนั้น
อ่า
มันแบบมันสะดวกไปหมดเลย แล้วก็เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อน เพราะว่ามันทำงานสะดวกกว่าค่ะ
อ่า คือที่แปลงนี้ตั้งใจทำเป็นเรือนหอเลยไหมพี่ย่า
ก็ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้
แรงใดๆ
<laughs> มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น รู้สึกว่าแค่แบบโอ้โห เราซื้อได้ก็คือถือว่าเป็นแบบการประสบความสำเร็จพอสมควรแล้ว
ตามหานานไหมคะกว่าจะได้ที่
ยากไหมยากเออ
โอ้โหหลายปีมากๆเลยแบบ
ตรงนี้ ไปเห็นได้ไงใครไปเห็นได้
ก็ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็จริง ๆ มีหลายที่ที่อยากอยู่แต่มันก็จบที่ตรงนี้แบบพื้นที่กำลังดีแบบเรายังแบบ afford ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อที่เท่าไหร่
ก็คือซื้อ
จำไม่ได้ต้องถามณเดช่น์
กี ไร่
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
เป็นไร่หรือเป็นตารางวา
ย่าว่าต้องถาม I don't know
อ่าต้องถามพี่แบร์
อันนี้เป็ นที่
เรื่องเอกสารเรื่องแบบเลขอะไรอย่างเงี้ยต้อง
เอออ่า
ณเดชน์เป็นคนรู้ค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอือหือ
ที่ดินงามแล้วราคางามไหมครับพี่ย่าค่ะ
ราคา
ราคาที่แบบเราจับต้องกันได้
อ่า
35 ล้าน
วาย
เรา เรา
เรานี่เท่ากับ
เนี่ย
คือเราไม่ได้มีตังค์ขนาด
ใครบ้างยาย่า
เออ
อะไรนะคะ
เรานี่เท่ากับใครบ้างที่จับต้องได้
เรานี่เท่ากับใครบ้าง ได้
ใหญ่อะ
ก็ยากกับณเดชน์
<laughs> ไม่แต่พูดมาถึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะเริ่มลงเสาเอกเสาเข็มยังไงเมื่อไหร่
เออ ไม่มี
no plan นะ คะ
no plan เลย
ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมครับพี่ย่าค่ะ
เปล่า
ตอนนี้เป็น
หรือมีสิ่งปลูกสร้าง
มันมีของอยู่แล้วใช่ค่ะ
มีสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้ว
แต่ว่าเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ ไม่มี plan อะไรเลยค่ะตอนนี้ แค่ซื้อได้แบบ
ก็
เราเจียดเวลา อันยุ่งเหยิงเลยไปซื้อก็รู้สึกแบบ
เออ เออ
mission accomplished แล้ว
เออ อันนี้เป็นเกิดการจากการติดต่อยังไงถึงจะได้ที่แปลงนี้มาพี่ยา
ก็จริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนั้นคือกฎเดียวที่เหมือนแบบแม่ตั้งไว้ว่าแบบขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน
บอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัล
เออ
อ๋อ
ล่าสุด
เพิ่ง
ขึ้น
มันมีรูป
เห็น
รถไฟฟ้าที่
ที่แบบ ถือตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าถือทำไม
What? เฮ้ยนั่นตะกร้าหนู
อ้า
เขากดไปซักให้เธอหรือ
เนี่ยเขาถือไปไหน
คือยังไงไปว่า
เปล่า
เขาถือไปไหน
เอาผ้าไปซักหรือยังไง
หนูรู้แล้ว
อ่า
เขาถือไปไหน
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา
อ๋อ
ที่อยู่พารากอน
อ้าว
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าย่าว่านะ
เออ
แบบคือจริง ๆที่บ้านแม่บ้านจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้ อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไปซักแห้งหน่อย
ซักที่ร้านซักแห้งอ่า
หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบปึ๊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 บแล้วไปเลย
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
แต่รวมทั้งในตะกร้านี่คือเสื้อผ้าเราด้วย
อันนี้
ไม่น่านะคะ
เออ อันจริงๆ
หนูว่าน่าจะของณเดชน์ค่ะ
ในตะกร้าจะเป็นของณเดชน์เสื้อผ้า
น่า จะเสื้อผ้าของณเดชน์ค่ะ
เนี่ยมัน
อ่า
ของหนูสักชิ้นไหม
เออ
ไม่ต้อง
I am so proud.
อันเนี้ยคืออะไร อันนี้คืออะไร
วิ่งเสร็จ
แบบนี้
รับแดดละมั้งคะ จริงๆ มนุษย์ทุกคนต้องได้รับวิตามินดีเยอะๆค่ะ It's good for your health ค่ะ
เออ
เขาเรา
ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
อ่า
super chill ค่ะ เอาจริงๆ
อ่า
อันนี้คือสถานการณ์แบบถ้าย่าไปวิ่งด้วย หลังจากที่เราวิ่งปุ๊บเราก็มักจะแบบอาบแดดกัน
แบบนี้แหละ อ่า
เป็นคนติดแบบขอได้เจอแดด
เออ
สักพักในหนึ่งวันอยากแบบ
รู้สึกไงบ้างที่คนบอกว่าเหมือนเจอณเดชน์ได้ทุกที่
เชื่อค่ะณเดชน์ทั้งย่าและณเดชน์ไม่ค่อยแบบนั่งรถส่วนมากเราจะเดินหรือว่าจะแบบทำนู่นทำนี่กันอยู่แล้ว อืม